สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือมีข่าวลือข่าวเล่าเล่ากันมาเลยนะคะว่าเงินเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยางพารานั้นนะคะ คนกรีดยางได้รับเงิน ห้าพัน บาทก็คือ สาม เดือน รวมทั้งสิ้นก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเจ้าของสวนมาขอแบ่งด้วยนะคะ จะจริงเท็จแค่ไหน เรามาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปค่ะ ลือกันสนั่นเลยนะคะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกร หลังคนกรีดยางเฮลั่น ได้รับเงิน ห้าพัน บาทเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเจ้าของสวนขอแบ่งคนกรีดยางครึ่งหนึ่งเล่นเอาพังงะกันทั้งวงการยางพาราเลยนะคะสำหรับโครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี้นะคะ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนั่นเอง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ โดยธนาคารธกสได้ดำเนินการโอนเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ มีรายชื่อในทะเบียนเกษตรกร และไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาลนะคะ มาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอย่างต่อเนื่องค่ะ กำลังเข้าโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับการโอนเงินงวดที่ สาม ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ซึ่งรายละเอียดการเยียวยารอบดังกล่าวนั้น จะเริ่มทำการจ่ายเงินให้วันละ หนึ่ง ล้านรายเหมือนเดิมนะคะ โดยไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ล่าสุดนะคะ มีประเด็นร้อนแรงเลยก็คือ มี เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา หรือว่าเกษตรกรกลุ่มต่างๆนั้นนะคะ พบว่าข้อความสะดุดนะคะ เล่นเอาหงายเงิบกันทั้งวงการยางพาราเลยก็ว่าได้นะคะ ด้วยข้อความว่ามีด้วยหรอ คนกรีดได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า แล้วต้องแบ่งเจ้าของสวนครึ่งหนึ่ง เจ้าของสวนขอแบ่งจะเป็นลม อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อความที่โพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะ ก็มีการร้อนแรงกันเกิดขึ้นว่าต้องมีการแบ่งด้วยหรอ มันคนละส่วนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็โพสต์นะคะว่าควรจะแยกเป็นคนละเรื่องนะคะ ควรจะเป็นของใครของคนนั้น เนื่องจากแต่ละคนก็มีครอบครัวที่จะต้องดูแล และก็เลี้ยงดูนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็แยกจ่ายกันอยู่แล้ว ไม่ควรที่จะแบ่งค่ะ ก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไปในทางที่ คือของใครของเราอยู่แล้ว เพราะว่าเงินส่วนนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ เพราะว่าทั้งคนกรีดยางและก็เจ้าของสวนได้รับผลกระทบกันทั้งสองฝ่ายนะคะ โดยส่วนตัวคิดแบบนี้นะคะ ก็อยากให้เห็นใจกันนะคะ ในเมื่อรัฐบาลออกมาแล้วว่าได้ทั้งคนกรีดและก็เจ้าของสวนนะคะ ซึ่งมีการแบ่งกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งชาวสวนยางทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสวนหรือว่าคนกรีดยางค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราใครเจอสถานการณ์แบบนี้สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปค่ะ